ด่วนความคืบหน้าล่าสุดศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลสามข้อหาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจ่อแถลงข่าวพรุ่งนี้ จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาเด็กหญิงวัยสามขวบซึ่งหายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนถูกพบเสียชีวิตอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ บ้านกกอกห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาผ่านไปนานกว่า หนึ่ง ปี ตำรวจยังไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้นั้น และล่าสุด หนึ่ง มิถุนายน รายงานข่าวแจ้งว่าศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เลขหมายจับที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน สาม ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป มีรายงานข่าวว่าสำหรับหลักฐานการออกหมายจับในครั้งนี้ คือหลักฐานบริเวณจุดพบศพได้แก่กางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวนสามเส้นที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกสับสามสิบหกเส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดและผลการพิสูจน์ ตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพลอย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงรายละเอียดพฤติการทางคดีอีกครั้งในวันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หมอปลายืนยัน ไม่ได้กลับลำลั่นขอให้ผบตร.จับคนร้ายตัวจริงคดีน้องชมพู่เถอะ หมอปลายืนยันว่าไม่ได้กลับลำแม้จะเป็นคนที่เคยยืนอยู่ข้างกัน ก็ขอให้จับเถอะ ลั่นขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจับคนร้ายตัวจริงคดีน้องชมพู่ จากกรณีมีความเคลื่อนไหวการออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่และความคืบหน้าของคดีภายในเดือนมิถุนายนนี้ตามที่ปรากฏข่าวไปแล้วนั้น ต่อเรื่องนี้นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีเผยว่า หวังว่าผู้บัญชาการตำรวจพูดออกมาเป็นความจริงเสียที ที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่าไม่ได้อะไรเลยสำหรับคดีนี้ ตนเองหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคดีนี้มันน่าจะมาถึงจุดจบได้แล้วอย่างที่ท่านพูด หลายคนจะบอกว่าหมอปลากลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า ผมอยากบอกว่าผมถุยน้ำลายนั้นทิ้งไปนานแล้ว ถ้าเป็นคนนั้นนะ และหลายคนก็ยังบอกว่าพอมีข่าวจะออกหมายจับเขา และผมออกมายืนคนละฝั่งกัน ผมอยากจะอธิบายตรงนี้ว่า ผมออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้ว ซึ่งตอนนั้น ผมออกมาเขายังฟีเวอร์อยู่นะ ไม่ใช่เพิ่งออกมาตอนกระแสเขาลบแบบวันนี้ เราออกมาก่อน ไม่ใช่ว่าพอรู้ว่าเขาจะโดนออกหมายจับแล้วออกมา ถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่า เป็นคนที่ผมเคยยืนเคียงข้างก็ขอให้จับเถอะ ขอให้จับถูกตัว ขอให้เป็นผู้กระทำความผิดจริง เพราะตอนนี้คนไทยอยากรู้ว่าไอ้ฆาตกรเลือดเย็นคนนี้มันคือใคร หมอปลากล่าว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ รู้ตัวแล้วคนร้ายคดีน้องชมพู่ จ่อสรุปสำนวนส่งขอหมายจับสัปดาห์หน้า ตำรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญโยงคนร้ายคดีน้องชมพู่ได้แล้ว พร้อมเตรียมสรุปสำนวนส่งศาลขออนุมัติหมายจับภายในสัปดาห์หน้า คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งห่างจากบ้านพักไปเพียง สอง กิโลเมตร เท่านั้น วันเวลาผ่านแล้วกว่า หนึ่ง ปี แต่ยังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยืนยันว่าคดีนี้มีคำตอบที่สังคมพอใจอย่างแน่นอน แต่จะเป็นวันไหนนั้นจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง แต่ไม่เกินเดือนมิถุนายน ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยตอนนี้พบหลักฐานที่จุดพบร่างน้องชมพู่ เป็นกางเกง รองเท้า เส้นขน จำนวนสามเส้น ที่ตรวจ DNA จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกหั่น สามสิบ เส้น และคำให้การของพยานแวดล้อม แปด คน ที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จคือแม่ พ่อ ของน้องชมพู่ ลุงพล ป้าแตน พระครูบารัตน์ พระอาจารย์บุญมา เจ๊บุญมา และพ่อแบม ขณะที่เพจ The Temple News รายงานว่าหลักฐานที่จุดพบศพจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขปริศนาใครคือคนร้าย เพราะการขอศาล ออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้ ผลที่ระบุชัดเจนคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียดในเรื่องของ DNA ที่พบบนบริเวณจุดพบศพทั้งหมดอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวนคาดว่าจะส่งสำนวนให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้านี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ พยานปากสำคัญคดีน้องชมพู่ หวังเห็นตำรวจจับคนร้ายตัวจริงมาดำเนินคดี พ่อแบม พยานปากสำคัญในคดีน้องชมพู่ เผยมีความหวังว่าหลังมีข่าวตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หวังให้บ้านกกอกนั้นจะกลับมาสงบเช่นเดิม ทุกวันนี้ อยู่แบบระแวง ไม่รู้ใครมาดีหรือมาร้าย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นายนรินทร์ กงแก่เท้า เป็นพยานที่เห็นลุงพลอยู่ที่สวนยาง ข้างบ้านกล่าวว่านับเป็นข่าวดีมากที่สุดเพราะทางผู้บัญชาการตำรวจได้ออกมาบอกข่าวดีว่าจะมีความคืบหน้าทางด้านคดีน้องชมพู่ พร้อมกับหวังว่าคนร้ายจะถูกจับเสียที เพราะคดียืดเยื้อ ยาวนานมาเกือบหนึ่งปี หลายอย่างที่บ้านกกอกเปลี่ยนไปเยอะมาก วิถีการดำเนินชีวิตแบบสงบเริ่มจางหาย ตนเองที่เป็นหนึ่งในพยานก็อยู่อย่างหวาดระแวง อยากให้เรื่องนี้จบลงเสียที ส่วนที่บ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่บ้านกกอกนั้น ยังปิดบ้านเงียบเพราะเจ้าของบ้านยังไม่กลับมาจากบ้านพ่อที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร มีเพียงเหล่ายูทูบเบอร์บางส่วนเท่านั้น โดยมีรายงานข่าวว่านายชัยพลวิภาจะกลับมาที่บ้านกกอกเย็นนี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเก็บของออกจากกกอก แม่น้องชมพู่เชื่อตำรวจมีหลักฐาน พอเอาผิด จากกรณีคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ ชาวบ้านหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายตัวจากบ้าน และพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักกว่า สอง กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่ง พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า มีคำตอบในเรื่องนี้อย่างแน่นอน ซึ่งล่าสุดมีความคืบหน้าทางคดีว่าน่าจะทราบตัวคนร้ายแล้วจากกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ ล่าสุดพันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เปิดเผยว่าคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีความคืบหน้าของคดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีข่าวดี แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ แต่คดีมีความคืบหน้าไปมาก โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเบื้องลึก ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่เปิดเผยว่า เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะจับได้ เพราะผู้บัญชาการตำรวจได้ออกมาบอกว่าต้องได้คำตอบที่สังคมพอใจ อย่างเชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเสมอ ถ้าใครที่เป็นคนร้ายก็เตรียมรับโทษ ให้สะสมกับที่ทำกับเราไว้ ส่วนหลักฐานที่เป็นเส้นขนจำนวนสามเส้น เชื่อว่าคงไม่ใช่แค่นี้ แต่มีหลักฐานที่เยอะกว่านั้น ตนเองคาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่นำไปประกอบกับหลักฐานอื่น ที่นำไปสู่การจับตัวคนร้าย ส่วนบรรยากาศที่หน้าบ้านนายชัยพลวิภา มีเฉพาะเหล่ายูทูบเบอร์อยู่หน้าบ้าน เพราะเจ้าของบ้านคือนายชัยพลกับนางสมพร พร้อมกับลูกชายสองคน ได้เก็บของออกจากบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อที่จะเดินทางไปที่บ้านของพ่อของนายชัยพล ที่อำเภอ วานรนิวาส จังหวัดสกลนคร